สวัสดีครับ ครับนี่เป็นการถอดประกอบ ชุดเฟืองท้ายนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับ มีกอกแกกนะครับ ด้ามขันแข็งนะครับ บล็อกเบอร์ 24 นะครับ เบอร์ 14 นะครับ แล้วก็เบอร์ 17 นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือพิเศษนะครับ ใช้จับ หน้าแปลน เฟืองท้ายนะครับ ก็มีไดเกตนะครับ ต้องใช้วัดระยะ preload นะครับ ระยะ backlash ก็ไดเกตนะครับ ใช้วัดระยะ backlash นะครับ กับ เครื่องมือวัดความฝืดนะครับตอนแรกนะครับไขน็อตประกับ ลูกปืนนะครับ ออกทั้งสองข้างเลยนะครับโดย ดึงประกับออกเลยนะครับ ตัวปรับตั้งนะครับ ตามด้วยชุด เฟืองใบสีนะครับ ต่อไปนะครับ การถอดเฟืองไดหมูนะครับ โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เป็น ตัวยึดไว้นะครับล็อกไว้นะครับ คลายน็อต ใบหมูนะครับ ถอดหน้าแปลนออกเลยนะครับ จากนั้น ดึงเฟืองไดหมูออกเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ ถอดเฟืองใบสีออก จากตัวเรือนนะครับ เป็นไขน็อตเบอร์ 14 นะครับ ตัวเลยนะครับ ครับถอดเฟืองใบสีออกเลยนะครับ ตามด้วย เฟืองดอกจอกนะครับ โดยถอด สลักออกก่อนนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ใส่เฟืองดอกจอก เข้า ในเสื้อนะครับ สลักนะครับ ตามด้วยเฟืองใบสีนะครับ ใส่น็อตขันให้แน่นเลยนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ แรกนะครับ ใส่เฟืองเดือยหมูนะครับเข้าที่นะครับ ตามด้วยหน้าแปลนนะครับ น็อต ล็อกนะครับ ใช้เครื่องมือพิเศษยึดนะครับ สานให้ตึงมือนะครับ ไปนะครับเป็นชุดเฟืองใบสีนะครับ วางเลยครับ ประกับรองลูกปืนนะครับ ตามด้วยตัวปรับตั้งนะครับ ตัวประกับนะครับ น็อตให้แน่นนะครับ เมื่อทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการปรับตั้งระยะ preload นะครับ ค่า preload นะครับ ให้อยู่ในระหว่าง 4-5 กิโลกรัมนะครับ เมื่อ เราได้ระยะ preload แล้วนะครับเราก็มาทำการ ปรับตั้งระยะ backlash นะครับโดยปรับที่ ตัวปรับตั้งนี้นะครับสองข้างนี้นะครับระยะ backlash อยู่ที่ 13 ถึง 20 มิลลิเมตรนะครับ โดยใช้ dial gauge เป็นตัววัดนะครับ นะครับ